การขอรับค่าเลี้ยงชีพในคดีล้มละลายหลังจากศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วนั้น มีความยุ่งยาก มีขั้นตอนและก็มีกระบวนการอย่างไรบ้าง และเมื่อได้รับค่าเลี้ยงชีพเรียบร้อยแล้วเนี่ยในเดือนถัดๆไป มีกระบวนการวิธีการแจ้งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบว่าเราได้รับเงินเดือนแล้วหรือไม่จำนวนเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นั้นนำเงินเดือนส่วนนั้นเข้ามาในบัญชีของเรา ตามที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาต มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ลงไปในรายละเอียดที่ลึกขึ้นในเรื่องของการกำหนดค่าเลี้ยงชีพ ซึ่งการขอกำหนดค่าเลี้ยงชีพเนี่ยผมเองก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เป็นภาพกว้างดังนั้น วันนี้เราจะมาเจาะในรายละเอียดของวิธีการขอค่าเลี้ยงชีพกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าในวันที่คุณให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นั้น เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากันทุกฝ่าย สิ่งที่คุณควรทำก็คือ หนึ่ง ก็คือให้การ สอง ก็คือขอค่าเลี้ยงชีพ สาม ก็คือขอรับหนังสือที่อายัดเงินเดือนไปยังหน่วยงาน ถ้าหนังสือนี้ยังไม่ได้ส่งไป แล้วก็ สี่ ก็คือขอเปิดบัญชีธนาคารนะคะ คราวนี้มาพอยต์ไปที่จุดเรื่องของการขอรับค่าเลี้ยงชีพ ในการขอรับค่าเลี้ยงชีพนั้นเนี่ยขอให้คุณเตรียมเอกสารไปนะคะหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ของคุณ ก็คือเป็นเรื่องของหนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลังสักสามเดือน เพื่อให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะได้เห็นรายละเอียดของรายได้ของคุณย้อนหลังไปสามเดือนนะคะ ในฝ้าของรายได้ ต่อไปในฝ้าของค่าใช้จ่ายก็ควรจะเป็น หนึ่ง ค่าเช่าบ้าน ถ้าในกรณีที่มีบ้านเช่านะคะ สอง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอุปโภคสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็ สาม ถ้ามีบุตรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายของบุตร ใช้ทะเบียนบ้านหรือสูติบัตรเพื่อที่จะได้เห็นนะคะว่า บุตรนั้นเป็นบุตรของคุณจริงๆ แล้วก็อายุเท่าไหร่ แล้วก็ประมาณการค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายประจำวัน เช่นเรื่องของอาหารการกินการเลี้ยงดูบุตร รวมถึงค่าใช้จ่ายกรณีที่ไม่ประจำ เช่นค่าเทอม ค่ากิจกรรมอะไรพวกนี้ถ้ามีก็เอาไปด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่มีค่าใช้จ่ายเรื่องของ สุขภาพ ค่ารักษาพยาบาล อันนี้ก็ต้องนำไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าท่านยังคงอุปการะดูแลบิดามารดา ก็ควรที่จะนำข้อมูลของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสำเนาทะเบียนบ้าน เพื่อที่จะให้เห็นถึงอายุและความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับท่านเอง รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของท่านในกรณีที่ต้องพบแพทย์มีโรคประจำตัว รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในในชีวิตประจำวัน ส่วนต่อไปก็คือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวกับการดำรงชีพของคุณ เช่น ค่าเดินทางก็อาจจะมีในเรื่องของใบเสร็จน้ำมัน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ กินอยู่ก็ประเมินมาเลยว่าวันหนึ่งใช้จ่ายเท่าไหร่ ที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วทั้งที่เป็นส่วนของค่าใช้จ่ายประจำทุกวันแล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำเดือนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะรวบรวมข้อมูลดังกล่าว เพื่อที่จะคำนวณให้ว่าเอ๊ะในแต่ละเดือนนั้นท่านควรที่จะได้รับค่าเลี้ยงชีพเท่าไหร่ ซึ่งค่าเลี้ยงชีพที่กำหนดไว้นี้เนี่ยก็จะใช้เป็นฐานในการยึดถือการโอนเงินให้กับท่านทุกๆเดือนเข้าบัญชีธนาคารที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้ท่านเปิดไว้นะคะ ดังนั้นเมื่อกรอกแบบฟอร์มแล้วก็นำส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องครบถ้วนแล้ว กระบวนการในการให้ความเห็นพิจารณาสั่งว่าควรเป็นเท่าไหร่นั้น โดยปกติก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพราะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องทำความเห็นแล้วเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น เพื่อตรวจพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าค่าเลี้ยงชีพที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนนำเสนอนั้นมีความเหมาะสมแค่ไหนเพียงใด โดยปกติในการทำการนะคะ ก็นับตั้งแต่วันที่เขียนคำร้อง ขอค่าเลี้ยงชีพรวมถึงจะส่งเอกสารครบถ้วนเนี่ยปกติแล้วครั้งแรกนะคะ ไม่เกิน สิบ วันทำการ เงินก็จะเข้าบัญชีของท่านที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิด แล้วหลังจากนั้นในเดือนถัดๆไปนะคะ ถ้าท่านนำส่งหลักฐานตามที่หน่วยงานของท่านได้นำเงินส่งเข้ามายังกรมบังคับคดีนั้น แล้วจปทได้รับแล้วเนี่ย โดยปกติก็คือ ห้า วันแต่ยังไงก็ไม่เกิน เจ็ด วันทำการค่ะ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะโอนเงินส่วนนั้นเข้าบัญชีของท่าน ซึ่งวิธีการในการนำหลักฐานส่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ว่าเงินเดือนนั้นเนี่ยได้ส่งมายังกรมบังคับคดีแล้วเนี่ยสามารถทำได้หลายช่องทางที่ท่านสะดวกนะคะ เช่น หนึ่ง ก็คืออีเมล สอง ก็คือส่งจดหมายลงมา หรือ สาม ก็คือมายื่นด้วยตัวเอง แต่อย่างไรเสียเนี่ยโดยส่วนตัวของฝนวิธีการที่ฝนเห็นว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ตกหล่นนะคะ ก็คือจะส่งอีเมลแจ้งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ พร้อมกันนี้หลังจากส่งอีเมลแล้วเนี่ยก็จะโทรสอบถามว่าได้รับอีเมลแล้วหรือยัง เพราะว่าอีเมลที่ส่งไปเนี่ยจะเป็นอีเมลส่วนกลางของกองบังคับคดีล้มละลายนั้นๆ
ซึ่งมันจะมีอีเมลที่เข้าไปในแต่ละวันนั้นจำนวนมาก เพื่อความชัวร์ก็คือจะจะโทรสอบถามว่าได้รับหรือยัง เพราะว่าถ้าได้รับแล้วที่ผ่านมาไม่มีประเด็นนะคะ ปกติก็ สาม วันถึง ห้า วันทำการ ยังไงก็ไม่เกิน เจ็ด วันทำการ เงินก็จะเข้ามายังบัญชีของท่านที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิด คราวนี้อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าแน่นอนละก็ใช้ข้อมูลที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กำหนดให้เนี่ยเป็นการโอนเงินเดือนกันทุกเดือนทุกเดือน ซึ่งในบางหน่วยงานมีการพิจารณาปรับเงินเดือนทุกปีหรือทุกครึ่งปี ดังนั้นถ้าเราได้รับการปรับเงินเดือนขึ้น แล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่าค่าครองชีพเนี่ยก็สูงขึ้นทุกวี่ทุกวัน ดังนั้นจะขอเพิ่มได้หรือไม่ คำตอบก็คือขอได้นะคะ ขอให้ท่านนั้นเข้ามาชี้แจง แล้วก็นำหลักฐานในส่วนที่รายได้ของท่านนั้นเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง หรือค่าตอบแทนใดๆก็แล้วแต่ที่ท่านได้รับ เพื่อที่จะ ประกอบการพิจารณา เห็นไหมคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ดังนั้นถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสอบถามมายังฝนได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าต้องการพูดคุยกับฝนก็แอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปได้ พร้อมกันนี้ก็คือเอ่อขอให้ท่านเนี่ยแจ้งข้อมูลเบื้องต้นมาก่อนนะคะ ว่าต้องการปรึกษาอะไร แล้วก็ฝนจะแจ้งเบอร์โทร แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ขอเลยก็คือขอให้โทรมาปรึกษาในช่วงเวลาที่ฝนแจ้งไว้ เพราะไม่งั้นฝนก็ติดภารกิจ และถ้าไม่สะดวกในช่วงเวลาดังกล่าว ขอให้คุณนั้นน่ะ ไลน์มาสอบถามช่วงเวลาใหม่ การพูดคุยกับฝนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถจะปรึกษาได้ฟรี แต่ถ้ามีการจ้างงานก็ค่อยว่าในเรื่องของค่าจ้าง ซึ่งเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมดนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้และหวังว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมา และเหมือนเดิมค่ะ คลิปของฝนนั้นเป็นการอัดคลิปในเรื่องของภาคปฏิบัติในการทำงานจริงในช่วงเวลานั้นๆ คลิปนี้ฝนอัดในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าท่านใดมาพบคลิปนี้หลังจาก สองถึงสาม ปีไปแล้ว ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบข้อมูลระเบียบวิธีปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่ผมได้เล่านั้นปัจจุบันยังคงใช้อยู่หรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ